สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผมอัด Suzuki Shop นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมได้แต่งแล้วก็ไปส่งมอบให้พี่ปุ๋ยที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนที่ต้นคลิปนะครับ ว่าภาพสีเนี่ยอาจจะสว่างมากไปนิดนึงนะครับพอดีผมฝากพี่อีกท่านหนึ่งเขาถ่ายให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ที่ผมไปส่งเป็นช่วง5โมง6โมงเย็นซึ่งค่อนข้างจะมืดนะครับ ต้องเร่งแสงของกล้องขึ้นนะครับผม สำหรับในคันนี้จะเป็น Swift รุ่นท็อปนะครับผมและเป็นสี Light Grey นะฮะเทาออกสว่างสว่างหน่อยเนาะ นะฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็คือผมเกริ่นหน้าคลิปก่อนนะ นี่ก็ผมก็กำลังแนะนำคือมันจะมีแถมตัว rack หลังคาให้กับลูกค้าด้วยให้กับพี่ปุ๋ยด้วยครับ แต่ว่าสติกเกอร์มันเพิ่งติดเสร็จเนาะเป็นงานด่วนนะครับคันนี้รีบไปส่งให้กับพี่ปุ๋ย เพราะว่าแกต้องกลับต่างประเทศนะครับเพราะว่าลูกค้าทำงานที่ต่างประเทศนะฮะรีบ บินมาไทยมาทำเรื่องซื้อรถมาอะไรเงี้ยครับ ก็ผมก็เร่งดำเนินการให้นะครับ จนได้รับรถและก็ไปส่งมอบให้ถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะทั้งงานรีบด้วย คุณภาพของคลิปอาจจะไม่ดีด้วยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะครับผมเอาละไปเลย นะฮะ เริ่มจากล้อแม็กเลยนะครับผมคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ แต่งชุดสเกิร์ตชุดแต่ง S Sporty นะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับ หน้าตาจะแปลกๆนะครับ ในที่ศูนย์ของผมเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีใครแต่งชุดนี้นะครับผมแต่ผมมองว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีติดตัวราวหลังคาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าคันนี้ สติกเกอร์เพิ่งติดเสร็จนะครับ ผมเลยยังไม่ได้ติดให้ลูกค้าไปนะครับผม ล้อแม็กลายมินิขอบ 17 นะครับ มีซุ้มล้อมีอะไรอย่างงี้ให้นะครับ และเป็นสี Light Grey นะฮะหลังคาดำมือเปิดดำกระจกมองข้างดำนะครับ ถังน้ำมันสีดำนะครับผม wrap ให้ลูกค้ารถเดิมเป็นสีเทานะฮะ ด้านหลังข้อเด่นของชุดนี้คือสเกิร์ตหลังเนี่ยครับเขามีท่อเป็นท่อแบบ เฮ้ยไล่ระดับไล่เฉดสีเลยนะครับผม ด้านข้างอย่างที่ผมบอกไปสว่างหน่อยนะครับ คือมันเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาสว่างนะฮะ Light Grey แต่ว่ามันเร่งแสงขึ้นเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยมันมืดครับผม นี่เป็นรุ่นท็อปไฟหน้าแบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะ นี่เลยครับผมด้านหน้านะฮะ มีการ wrap สติกเกอร์ตัวเนี้ยให้ตนถึงชุดแต่งด้วยนะครับ สีมันจะได้เท่ากันนะครับ ก็คือเป็นสีเทา Light Grey หมดเลยนะฮะ ด้านหน้ามีเส้นคู่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันต่อครับผม ด้านในคันนี้พี่ปุ๋ยเลือกสีเบาะเหมือนสีรถผมเลย เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอิฐเนาะตัวนี้นะฮะ ก็ทำให้นะครับพวงมาลัยรุ่นท็อปมีจอมีกล้องมองหลังมาให้ครับผม นี่ฮะเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับ น้ำตาลอิฐนะครับผมนี่ด้านหลังนะฮะอันนี้คือผมเพิ่งสาธิตพับเบาะให้ลูกค้าดูไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ รถเดิมเป็นสีเทาเนาะถ้าเห็นขอบประตูเมื่อกี้นะครับเป็นรถเดิมสีเทาและหลังคาดำ นี่เลยครับผม หลังคาดำสปอยเลอร์หลังเป็นแบบแนบแบบนี้นะฮะ นี่ครับไฟท้าย LED ทุกรุ่นครับผม นี่ฮะงาน S Sporty นะฮะตัวนี้ สวยอีกแบบครับลูกค้าที่ชอบชุดแต่งชุดนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ custom ได้อยากได้สีอะไรยังไงแจ้งผมได้เนาะ นะครับ ครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อผิดพลาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบรูปส่งมอบบรรยากาศส่งมอบแล้วก็จะลองปรับสีให้ดูนะฮะว่าใกล้เคียงที่สุดเนี่ยจะเป็นสีประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะที่ท้ายคลิปถ้าไม่สวยยังไงผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะชดเชยให้แบบสวยๆกว่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ